ในสมัยพุทธกาล เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดเชตวัน พระเจ้าประเสนทิโกศลและพระนางมาริกาทรงจัดเตรียมสิ่งของอันปราณีต เพื่อถวายแด่พระพุทธองค์ ในพิธีมีการเตรียมงาน และมีช้างถือร่มขาวให้พระทั้งห้าร้อยรูป แต่สามารถจัดหาช้างที่ฝึกมาดีแล้วได้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เชือก ช้างอีกเชือกเดียวที่เหลืออยู่เป็นช้างที่ไม่สามารถฝึกได้ เป็นช้างที่เกเร และมีความรุนแรง ทุกๆคนต่างกลัวช้างเชือกนี้ พระเจ้าประเสนทิโกศลตรัสถามนางมาริกาว่าควรจะทำอย่างไร นางมาริกาตอบว่า พระองค์ทรงอย่าวิตกไปเลยเพคะ ขอพระองค์ทรงประทานให้ช้างตัวนี้รับใช้องคุลิมานเถระเถิด เมื่อช้างถูกนำเข้ามาใกล้องคุลิมานเถระ มันก็เชื่องขึ้นมาในทันที ต่อมาเหล่าภิกษุถามองคุลิมานเถระว่าท่านกลัวหรือไม่ เมื่อคนนำช้างที่ฝึกไม่ได้ตัวนี้เข้ามาใกล้ องคุลิมานเถระตอบว่าท่านไม่กลัว เหล่าภิกษุเริ่มซุบซิบกันในทันทีว่าองคุลิมานเถระอ้างว่าไม่มีความกลัว จึงถือเป็นการประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์ สำหรับเหล่าภิกษุการอ้างตนว่าได้บรรลุธรรมในขั้นใดขั้นหนึ่ง หรือมีคุณสมบัติใดที่ตนเองไม่มีนั้น ถือเป็นความผิดร้ายแรง เหล่าภิกษุจึงพากันไปกราบทูลพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุ มันเป็นความจริงที่องคุลิมานบุตรของเราไม่มีความกลัว บุคคลที่เป็นเช่นเดียวกับองคุลิมาน ก็ไม่กลัวความตายเช่นเดียวกัน เราเรียกเขาผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ผู้ควรค่าแก่การเคารพนับถือ เป็นผู้ที่ปราศจากซึ่งความกลัว ดังเช่นวัวตัวผู้ ผู้องอาจ แกล้วกล้า ผู้มีความขยันหมั่นเพียร เป็นผู้แสวงหาคุณธรรมอันสูงส่ง เป็นผู้พิชิตมาร ปราศจากตัณหาและความปรารถนา เป็นผู้ปราศจากกิเลส และหยั่งรู้อริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า องคุลิมาลเถระเป็นพระอรหันต์อย่างแท้จริง คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง แชร์ความเห็นได้ในคอมเมนต์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะชอบคลิปวิดีโอนี้ คลิกไลค์หากคุณชอบ คลิก subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป และขอเชิญร่วมทำบุญเพื่อสนับสนุนโครงการ animation พุทธศาสนาของเรา